องครักษ์เทพตัวที่สองหุ่นเชิดระดับมายาหยิน หลังจากหวังหลินปะทะกับผู้ส่งสารอารามเทพอัสนีจนผู้ส่งสารยับเยินและกำลังหลบหนีผ่านมิติว่างในขณะที่ผู้ส่งสารหลบหนีผ่านมิติว่างหวังหลินส่งองครักษ์เทพและอสูรสายฟ้าเขาเงินตามไปด้วย หวังหลินวางแผนจะสร้างหุ่นเชิดองครักษ์เทพตัวที่สองโดยใช้ผู้ส่งสารและอสูรสายฟ้าตัวที่ผู้ส่งสารนำออกมา ตอนนี้หวังหลินกำลังตามมา โดยใช้เข็มทิศดวงดาว หวังหลินจะหลอมสร้างองครักษ์เทพตัวที่สองได้หรือไม่ถ้าได้แปลว่า เขาจะมีหุ่นเชิดระดับมายาหยินเป็นองครักษ์คิดแล้วน่ากลัวจริงๆเอาล่ะครับพร้อมแล้วลุย การสะกดรอยของอสูรสายฟ้า ในขณะที่หวังหลินกำลังไล่ตามผู้ส่งสารที่หนีผ่านมิติว่างตอนนี้หวังหลินใช้เข็มทิศดวงดาวไล่ตามท่ามกลางความผันผวนของมิติว่างอสูรสายฟ้าที่กำลังหวาดกลัวจนสั่นเทาได้ตัดสินใจครั้งสำคัญแม้มันจะลังเลในตอนแรกแต่สุดท้ายก็เลือกที่จะติดตามหวังหลินเข้าไปในรอยแยกมิติการปรากฏตัวของมันในภายหลังกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในการข่มขวัญและกดดันศัตรูร่วมกับขุมกำลังอื่นของหวังหลิน กลลวงพลังดั้งเดิมและการสร้างความตายใจ หวังหลินเริ่มเปิดฉากด้วยการใช้จิตวิทยาเขาพ่นพลังดั้งเดิมออกมาแปลงเป็นสัญลักษณ์นับไม่ถ้วนประทับลงบนร่างผู้ส่งสารซึ่งเป็นการแสร้งทำเพื่อสร้างความเชื่อใจในขณะที่ผู้ส่งสารเองแม้จะมีความระแวงในตอนแรกถึงขนาดพ่นไอเย็นข่มขู่แต่เมื่อเห็นว่าพลังนั้นไหลเวียนในร่างอย่างอิสระและดูเหมือนจะเป็นประโยชน์จึงยอมลดการป้องกันลงและหลับตาลงอีกครั้ง จังหวะสังหารและแส้ฟาดวิญญาณ ในเสี้ยววินาทีที่ศัตรูหลับตาหวังหลินเปลี่ยนจากมิตรเป็นเพชฌฆาตทันทีเขาเรียกแส้ฟาดวิญญาณ โซ เอส แอล เอ วาย ไอ เอ็น จี วิป ออกมาด้วยความเร็วที่เหนือชั้นการโจมตีนี้ไม่ใช่แค่การฟาดธรรมดาแต่เป็นการหวดรัวถึงหกครั้งในพริบตาเดียวจนเสียงแส้ดังสนั่นหวั่นไหวแรงปะทะนี้ไม่ได้ทำลายแค่กายหยาบแต่กระแทกเอาวิญญาณดั้งเดิม Nascent Soul ของผู้ส่งสารให้หลุดกระเด็นออกจากร่างถึงเจ็ดฟุตซึ่งถือเป็นสภาวะที่เสี่ยงตายที่สุดของผู้บำเพ็ญเพียร การผนึกกำลังรุมกินโต๊ะ เมื่อวิญญาณหลุดจากร่างหวังหลินไม่เปิดโอกาสให้หายใจเขาใช้ทรัพยากรที่มีทั้งหมดรุมจู่โจมพร้อมกัน องครักษ์เทพก้าวเข้ามากดดันในระยะประชิด อสูรสายฟ้าคำรามลั่นเพื่อสะกดขวัญวิญญาณ วิญญาณหลักขั้นสูงสุดส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนเพื่อปั่นประสาทและโจมตีทางจิตวิญญาณ ค่ายกลกระบี่และตาข่ายกฎเกณฑ์ เพื่อปิดตายทางรอดหวังหลินเรียกใช้ค่ายกลกระบี่เจ็ดดาราซึ่งกระบี่ทั้งเจ็ดเล่มผสานปราณเป็นหนึ่งเดียวตวัดลงมาขวางกั้นระหว่างวิญญาณกับร่างกายของผู้ส่งสารไว้พร้อมกับอสูรปีศาจทั้งเจ็ดในกระบี่ที่คอยคุมเชิงและเหนือสิ่งอื่นใดคือตาข่ายสายฟ้าจากกฎเกณฑ์ที่หวังหลินวางแผนไว้ล่วงหน้าซึ่งกางรออยู่บนหัววิญญาณดั้งเดิมนั้นเรียบร้อยแล้ว ทำให้ผู้ส่งสารตกอยู่ในสภาพลูกไก่ในกำมืออย่างสมบูรณ์ เรียบร้อยหุ่นเชิดระดับมายาหยิน จากนั้นหวังหลินดำเนินการหลอมร่างของผู้ส่งสารให้กลายเป็นหุ่นเอชิดองครักษ์เทพ โดยใช้พลังดั้งเดิมและดึงธาตุโลหะจากสินแร่ทั่วทั้งดวงดาวมาหลอม รวมจนร่างมัมมี่นั้นเปลี่ยนจากสีทองแดงกลายเป็นสีเงิน ซึ่งแสดงถึงระดับที่สูงขึ้นแม้วิญญาณดั้งเดิมของผู้ส่งสารจะโกรธแค้นและหวาดกลัว แต่เมื่อเผชิญกับแรงกดดันจากปราณกระบี่ของหลิงเทียนโฮและคำขู่บังคับเขาจึงต้องจำยอมรับข้อเสนอการเป็นหุ่นเชิด เป็นเวลา สามพัน ปีเพื่อแลกกับโอกาสที่จะมีชีวิตรอดในอนาคต ในขณะเดียวกันณดาวยุนเซียอันเป็นสถานที่อันตรายและเต็มไปด้วยหมอกแห่งความตาย ในดาราจักรทุกชั้นฟ้าเกิดความปั่นป่วนอย่างรุนแรงในม่านหมอกหนาก่อนที่ร่างผอมบางในสภาพสะบักสะบอม และเปลี่ยนไปด้วยความหวาดกลัวจะพุ่งทะยานออกมาพร้อมกับเตาหลอมขนาดใหญ่บ่งบอกถึงเหตุการณ์ผิดปกติบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในพื้นที่ต้องห้ามแห่งนี้ สิ่งที่ข้าสามารถช่วยเจ้าต่อได้ หุ่นเอชิดองครักษ์เทพสีเงินที่หลอมจากร่างเซียนขั้นมายาหยิน มีความแข็งแกร่งเหนือกว่าระดับทองแดงอย่างมหาศาล ด้วยการผสานพลังดั้งเดิมของหวังหลินเข้ากับธาตุโลหะเข้มข้นที่สกัดจากสินแร่ทั้งดวงดาวทำให้ร่างกายมีคุณสมบัติเป็นกึ่งโลหะอมตะทนทานต่อการโจมตีจากสมบัติวิเศษ ระดับสูงได้ด้วยมือเปล่า และกลายเป็นอาวุธที่มีชีวิต ซึ่งไร้ความเจ็บปวด หรือความลังเลในการต่อสู้ ในด้านประสิทธิภาพการทำลายล้างหุ่นเชิดตัวนี้ยังมีพลังพื้นฐานของขั้นมายาหยินครบถ้วน แต่ถูกยกระดับด้วยสภาวะที่พร้อมจู่โจมด้วยพละกำลังสูงสุดตลอดเวลาทำให้มีความเร็วและพลังโจมตีรุนแรงยิ่งกว่าตัวผู้ส่งสารในยามปกติเสียอีก นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นไม้ตายสุดท้ายที่สามารถระเบิดตัวเอง เพื่อสังหารยอดฝีมือในระดับเดียวกันได้ในพริบตาทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในขุมพลังที่น่าเกรงขามที่สุดของหวังหลิน การยกระดับจากองครักษ์เทพตัวเดิมสู่หุ่นเชิดสีเงินถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของหวังหลิน เนื่องจากหุ่นตัวใหม่นี้มีหลักฐานมาจากเซียนขั้นมายาหยิน ซึ่งมีความแข็งแกร่งทางร่างกายและระดับพลังดั้งเดิมที่สูงกว่าหุ่น ระดับทองแดงตัวเดิมอย่างเทียบไม่ติดเมื่อผนวกกับการหลอม รวมธาตุโลหะเข้มข้นจนกลายเป็นระดับสีเงินทำให้มันกลายเป็นโล่กำบังและอาวุธสังหารที่สามารถรับมือกับสมบัติวิเศษ ระดับสูงได้ด้วยมือเปล่าหุ่นตัวนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ทาสรับใช้แต่เป็นขุมพลังที่สามารถต่อกรกับยอดฝีมือในระดับแถวหน้าของดาราจักรใด ห่ออย่างสูสี ในขณะเดียวกันอสูรสายฟ้าที่อยู่ข้างกายหวังหลินก็ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มที่สมบูรณ์แบบ โดยเป็นทั้งพาหนะที่มีความเร็วเหนือแสงและหน่วยจู่โจมระยะไกลที่ทรงพลังสายฟ้าที่มันปลดปล่อยออกมามีความสามารถในการทำลายล้างวิญญาณดั้งเดิมของศัตรูได้อย่างรวดเร็ว เมื่อทำงานร่วมกับหุ่นเชิดสีเงินที่เน้นการป้องกันและการโจมตีระยะประชิดที่เด็ดขาด กองกำลังชุดนี้จึงทำให้หวังหลินมีความพร้อมในระดับสูงสุดไม่ว่าจะต้องเผชิญกับการรุมล้อม หรือการดวลกับศัตรูที่มีตบะสูงกว่าตนเองก็ตาม เอาล่ะครับกลับมาพบกันในตอนถัดไปนะครับ